วันนี้จะมาสอนโซโล่ของเพลงนี้กันนะครับ โดยลูกแรกเราจะเล่นที่เฟส 7 กับเฟส 9 นะครับ โดยเล่นที่สาย 3 กับสาย 4 อาจจะเล่นประมาณนี้นะ ต่อไปก็ เล่นที่ช่อง 14 1 เสียงครับ แล้วก็สไลด์จาก 12 ไป 13 แล้วก็สไลด์กลับสั้นๆอย่างนี้ครับ แล้วก็ช่องที่ 10 ของสาย 3 นะ จะได้แบบนี้ ต่อไปนะฮะ เล่นที่สาย 2 ช่อง 10 มา 11 นะ สไลด์จากเฟส 9 มาเฟส 10 นะฮะ สาย 2 สาย 3 ช่อง 10 แล้วก็ pull off ที่สาย 4 จาก 12 มา 10 แล้วก็สไลด์จากช่อง 12 ไป 14 สาย 3 นะ หลังจากสไลด์ไปแล้วให้เรามาที่ช่อง 10 สาย 3 นะ แล้วก็ pull off จาก 12 มา 10 เหมือนเดิม แต่เราจะมาจบที่เฟส 12 สาย 3 นะ แล้วก็ดีดที่สาย 4 ช่อง 10 2 ทีนะ สไลด์จาก 13 ไป 15 สาย 2 นะ แล้วก็กลับมาที่ 13 ต่อไปก็เป็นลูกสวิปนะฮะ เราจะเล่นตั้งแต่สาย 1 มาถึงสาย 5 นะครับ โดยเริ่มที่ช่อง 13 แล้วก็สไลด์จากช่อง 13 ไป 15 แล้วก็เล่นที่สาย 3 ช่อง 12 ดีด 2 ที แล้วก็สายเดียวกันนะ สไลด์จาก 14 ไป 16 ดีด 2 ทีก่อนแล้วค่อยสไลด์นะ แล้วก็ช่อง 15 สาย 1 กับสาย 2 แล้วก็ Hammer on ไปที่ช่อง 17 แล้วก็ดันที่ช่อง 17 สาย 1 1 เสียงสั้นๆ แล้วก็ช่อง 15 จากนั้นก็ Hammer on Pull off สาย 1 ที่ช่อง 17 19 15 17 แล้วก็สาย 2 ที่ช่อง 15 17 แล้วก็ Hammer on ที่ช่อง 14 16 แล้วก็ดีดเป็นคู่สายช่อง 10 14 กับ 15 จากนั้นก็ดีดคู่สายเฟส 12 สาย 2 กับสาย 3 ดีดคู่สายพร้อมกับ Hammer on มาที่ช่อง 14 สาย 3 จากนั้นก็สไลด์ไปที่ช่อง 16 แล้วก็ Hammer on เหมือนเดิมนะ ต่อไปก็เป็นลูกจบนะครับ โดยเราจะสไลด์มาที่ช่อง 14 ของสาย 4 นะครับ ตามด้วยช่อง 13 ของสาย 3 แล้วก็ช่อง 14 ช้าๆนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับคนที่แกะเพลงนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ